ถ้าพูดตรงๆนะเราไปอิงกับเอกชนมาก วันนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นให้รับซื้อจากเอกชน เราจะเห็นบริษัทเอกชนรวยมหาศาลนะครับและกำลังการกำลังการสำรองผลิตให้สำรองไว้เนี่ยมันมากเกินความเป็นจำเป็น มันก็คือต้นทุนที่มาแบกภาระให้กับประชาชน
เช้าวันนี้ยื่นหนังสือแล้วนะคะ หลังจากนี้ทางสหภาพบอกว่าจะขอเข้าพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยกำหนดกรอบเวลาขอให้แก้ไขภายในกันยายนนี้ ถ้าไม่มีความชัดเจน เตรียมระดมพลเครือข่ายรัฐวิสาหกิจ ทั้งกฟผ กฟภ และกฟน ยกระดับข้อเรียกร้องต่อไปค่ะ
อืมครับเรื่องโครงสร้างไฟฟ้าโครงสร้างน้ำมันเนี่ยถูกเรียกร้องกันมานานนะครับทั้งจากสหภาพสหพันธ์ต่างๆทางนักวิชาการเองก็พูดแต่ดูเหมือนไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกสักเท่าไหร่
ค่ะ